ฉันไม่เข้าใจ
อืมไม่เหมือนกัน เฮ้ย นี่มันจะสิบเอ็ดโมงอะนะ
หืม
ตกลงยายอ้อมกับเดี่ยวจะมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็คงมาแหละ ฉันว่ามันก็คงตื่นสายตามฟอร์มอะ
เออ ช่วงเนี้ย ฉันว่าดูไอ้สองคนนั้นมันแปลกๆไปนะ
หืม
ดูตั้งใจเรียนขึ้น โดยเฉพาะยายอ้อมอ่ะ ขนาดฉันเลี้ยงข้าวอะนะ ยังไม่ไปเลยอ่ะ ทั้งนั้นที่มันอ่ะนะ เห็นแกกินจะตาย แปลกว่ะ ไอเดี่ยวก็เหมือนกัน ช่วงนี้โทรไปก็ไม่ค่อยจะรับโทรศัพท์เลย แต่จริงๆก็ดีนะ ดูสองคนนี้มันตั้งใจเรียนมากขึ้นอ่ะ
อืม
สงสัยเพิ่งจะรู้ตัวนะ
หุย มันจะดีได้สักแค่ไหนเชียว ฉันว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม คนไร้สาระ ติ๊งต้องอย่างสองคนนั้นเนี่ยนะ เปลี่ยนไปได้ง่ายๆหรอก เชื่อฉันเถอะ
เออว่ะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เรามาพนันกันไหมจีล่า ว่ามันอ่ะ จะเป็นคนดีมีสาระแบบเนี้ยไปได้อีกสักกี่วัน
ฉันว่า อืม ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องซมซานกลับมาขอลอกการบ้านฉันอีกอะ
แต่ฉันว่าไม่เกินสามวันยายอ้อมก็สติแตกแล้ว
อะไรนะ พวกมันสองคนพูดอย่างนั้นจริงเหรอวะ
ก็เออดิ ฉันได้ยินกับหูเลยนะเว้ย เนี่ยถ้าไม่มาสายหน่อยนะ ไม่มีทางได้ยินอะไรดีๆอย่างนี้แน่
พูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่หว่า
โห ยิ่งกว่าดูถูกอีก เน่ไอเดี่ยว ต่อไปเนี้ย แกกับฉันต้องร่วมมือกันพิสูจน์นะเว้ย พิสูจน์ให้พวกมันเห็นว่าพวกเราอะไม่ได้ไร้สาระอย่างที่พวกมันพูด เราต้องอยู่เองให้ได้เว้ย ต่อไปเนี้ย การบงการบ้านแกไม่ต้องไปขอพวกมันลอกแล้วนะเว้ย
ส่วนแกก็เลิกเป็นเมืองขึ้นของไอ้แดนสักที เลิกชวนมันไปไหนมาไหนอีก เข้าใจไหม
แกหมายความว่าไงวะ
นี่ฉันไม่ได้โง่นะเว้ย ฉันรู้ว่าแกคิดยังไงกับไอ้แดน แล้วไอ้แดนอ่ะมันคิดยังไงกับแก เพียงแต่ฉันขี้เกียจพูดเท่านั้นเอง แกเลิกสนใจมันได้แล้ว เพราะถ้าเรามันพูดอย่างเงี้ยแปลว่ามันอ่ะไม่ได้สนใจอะไรแกเลย ผู้ชายหล่อขั้นเทพแล้วไม่ดูถูกคนอื่นอ่ะ มีเพียบเว้ย
เอ๊ะ ทำไมเสียงมันใกล้ๆวะ
เฮ้ย
เฮ้ย วางเลยวางเลยเปลืองเงิน ใช่ เราต้องประกาศอิสรภาพให้พวกมันเห็นว่าพวกเราอ่ะเป็นคนใหม่ ที่เข้มแข็งดูดีแล้วก็มีสาระ ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลืออะไรจากพวกมันอีกแล้วนะเว้ย เข้าใจปะ
ถูกต้องที่สุด พวกมันสองคนน่ะจะได้เห็นนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เอ ทำได้เหรอวะ ฉัน ฉันชักจะแบบ หงุดหงิดแล้วว่ะอย่างวันเนี้ยฉันกะจะมาถามการบ้านเลขฟิสิกส์กับไอ้สองคนนั้นอยู่เนี่ย เอาจริงเหรอวะอ้อม
โหไอเดี่ยวแกใจสอว่ะแค่นี้ก็ท้อแล้วเหรอ เราต้องคิดถึงเป้าหมายของเราเด็ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงอ่ะเคยได้ยินป่ะ ต่อไปเนี้ยห้ามให้ใครมาดูถูกเราอีกเว้ยสู้ตายผนึกกำลัง
เฮ้ยนี่มันก็สายมากแล้วนะเนี่ย
เออ นั่นดิ
ฉันว่าโทรตามมันดีกว่า เดี๋ยวฉันโทรหาไอ้เดี่ยวเอง
อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันโทรหายายอ้อมเองแล้วกัน โอ้ย มันปิดเครื่องอ่ะ
มันปิดเครื่องอ่ะ
มันต้องกำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆเลยอ่ะ ไอ้สองคนเนี้ยยิ่งชอบคิดอะไรบ้าๆอยู่
แต่มันก็ถ้าโทรบอกเราหน่อยนะเว้ยว่าจะไม่มา จะได้ไม่คอย
เออดิ
แต่ฉันอ่ะชักจะสงสัยแล้วสิว่าไอ้สองคนนั้นอ่ะ มันทำอะไรกันแน่
ฉันว่ามันผิดปกตินะช่วงเนี้ย สองคนนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย